การเตรียมความพร้อมก่อนแต่งงาน มีความรู้พื้นฐานด้านสุขภาพทั่วไป เพื่อเตรียมความพร้อม การตรวจสุขภาพเป็นประจำช่วยป้องกันโรคค้นหาความผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น และส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรงอย่างยั่งยืนมีดังนี้ หนึ่ง การตรวจวัดสัญญาณชีพ การตรวจสัญญาณชีพเป็นขั้นตอนพื้นฐานในการประเมินสุขภาพโดยรวมของร่างกาย ประกอบด้วย หนึ่ง อุณหภูมิร่างกาย ค่าปกติอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส หากสูงอาจบ่งถึงไข้หรือติดเชื้อ สอง ชีพจร หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที ต่ำหรือสูงอาจบ่งถึงภาวะหัวใจผิดปกติ สาม อัตราการหายใจ สิบหกถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที บ่งถึงการทำงานของระบบหายใจ สี่ ความดันโลหิต ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ มิลลิเมตรปรอท สูงเกินอาจเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด สอง การตรวจเลือดพื้นฐานเพื่อประเมินสุขภาพภายในที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ตรวจโลหิตจาง การติดเชื้อ ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด ตรวจระดับไขมันในเลือด เช่น คอเลสเตอรอล และการทำงานของตับและไต สาม การประเมินภาวะโภชนาการและพฤติกรรมสุขภาพ น้ำหนัก ส่วนสูง และดัชนีมวลกาย ค่าปกติ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า ผอมเกินไป มากกว่า ยี่สิบสาม น้ำหนักเกิน พฤติกรรมสุขภาพ ควรงดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ นอนหลับวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง สี่ ประวัติการเจ็บป่วยในอดีต การทราบประวัติสุขภาพของตนเองจะช่วยให้แพทย์วางแผนการรักษาได้อย่างเหมาะสม ตัวอย่างโรคสำคัญที่ควรรายงานเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ประวัติผ่าตัดหรือการรักษาในอดีต ห้า การตรวจภูมิคุ้มกัน เพื่อป้องกันโรคที่มีผลต่อสุขภาพและการตั้งครรภ์ เช่น หัดเยอรมัน ตับอักเสบบี บาดทะยัก ดังนั้นก่อนการแต่งงานควรตรวจคัดกรองสุขภาพและโรคทางพันธุกรรมเพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อบุตรในอนาคต การซักประวัติครอบครัวและรับคำปรึกษาจากแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ ช่วยให้คู่สมรสวางแผนชีวิตได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย ขอบคุณค่ะ